กลับมาช่วงนี้ค่ะมาดูเหตุการณ์ระทึกที่ทหารกองกำลังผาเมืองได้ยิงปะทะกับกลุ่มคาราวานลำเลียงยาเสพติดที่ชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะโดยทางฝั่งของคนร้ายเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนค่ะและมีการยิงปะทะกันอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงที่สุดแล้วหลังเกิดเหตุฝั่งของเจ้าหน้าที่ปลอดภัยนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายเสียชีวิตไป6คนนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการเร่งขยายผลต่อค่ะ พันโทจักรพงศ์สอดศรีผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่1หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3จัดกำลังจากกองร้อยทหารม้าที่2ดักซุ่มในเส้นทางธรรมชาติบ้านลิเซตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาประมาณ100เมตรซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านผาขาวจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาจนกระทั่งเวลาประมาณตี 4เจ้าหน้าที่ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยคาดว่าเป็นชาวอาข่าจำนวน 10-15 คนซึ่งทุกคนก็มีเป้สะพายหลังเดินเข้ามาตามเส้นทางนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็แสดงตนเพื่อขอตรวจค้นแต่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้เปิดฉากใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ก็เลยเกิดการปะทะกันนานกว่า30นาทีหลังเสียงปืนสงบพบว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยนะคะก็ได้วางกำลังเข้าควบคุมพื้นที่และขอกำลังเสริมเข้าไปสนับสนุนการเข้าเกลี่ยพื้นที่ จากการตรวจสอบจุดปะทะในเบื้องต้นค่ะก็พบว่าในที่เกิดเหตุฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต6คนและพบกระเป๋าเป้สะพายหลังจำนวน9ใบตรวจสอบแต่ละใบก็พบว่าข้างในเนี่ยบรรจุยาบ้าใบละประมาณ 200,000 เม็ดนะคะรวมแล้วยาบ้าที่ตรวจพบในเบื้องต้นมีมากกว่า 1,800,000 เม็ดค่ะซึ่งกองกำลังผาเมืองก็จะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมทั้งจะเร่งสอบสวนขยายผลเพื่อเพิ่มมาตรการสกัดกั้นยาเสพติดที่ทะลักเข้าประเทศตามพื้นที่ชายแดนภาคเหนือกันต่อไปนะคะ จากเชียงรายไปดู